สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกับเป๊กแล้วจ้า มาพ้อกันมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ถ้วยใหญ่ๆอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ถ้วยใหญ่กว่าหน้าเป๊กอีกคือเก่าค่ะ กำลังหิวเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้เป๊กกินเป็นเส้นหมี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านปู่อีกคือเก่านี่ค่ะ ใส่พริกมาแบบแดงเดือดแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน ก่อนที่เส้นมันสิอืด <laughs> ไวแฮงเด้อค่ะพี่น้อง แบบไว ไวกว่าแสงก็วุ้นเส้นอืดนี่แหละจ้า มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู มื้อนี้น้ำใสค่ะพี่น้อง ปรุงมาแบบพอดีค่ะ ใส่มาแบบบ่ได้ซิม แต่ว่าพอดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาซดนำกันเด้อ ก่อนที่จะไปแซ่บนำกันก็คือเก่าค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจไปจ่ายเด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะคะ มื้อนี้ก็มีบักพริกสวนลาวอีกคือเก่าพี่น้อง ไปเก็บบักพริกสวนลาวมากินกับอีกคือเก่าค่ะ แล้วก็บักถั่วงอกค่ะพี่น้อง โหระพาก็เหี่ยวจักหน่อยค่ะ ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ถั่วฝักยาวค่ะ มาจ้ะ จวดๆกันไปเลยพี่น้องจ้า โอ้ย หิวข้าวบักคักเลย มื้อนี้พ้อกันอยู่บรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มุมนี้รู้สึกว่าแสงมันดี <laughs> โอ้ ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง โอ้ เนี่ย กระปุกกะปิ กระปุกใหญ่ๆอีกคือเก่า โอ้ บ่ได้แท้จะเป็นตัวถ่วงสมอ หือ มื้อนี้ฝนบ่ทันตกเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นช่วงครึ้มมืดครึ้มมืดอยู่ค่ะ ขออภัยในเสียงดังโปกๆเด้อค่ะพี่น้อง ข้างบ้านกำลังตำข้าวคั่ว สามหน่วย เหงื่อฟาดออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิสงสัยว่ามื้อนี้เป็ดคือบ่กินสองหน่วยเผ็ดบ่ว่าสิว่า บรรยากาศข้างนอกตอนนี้ แดดออกแล้วก็ครึ้มครึ้มแล้วก็แดด มื้อวานนี้ ฝนตกแบบแรงจนสาดเข้าในบ้านเลยเด้อค่ะพี่น้อง ป๊าด ตอนนี้ก็เหงื่อฟดแล้วค่ะพี่น้อง บักพริกลาวนี่เผ็ดอยู่เด้อ บักพริกป่นก็ใส่ไป2 ช้อน บักพริกหน่วยอีก กินแต่โดนๆยังฮ้อนอยู่ ฮ้อนหรือเจ้าของเผ็ดบุพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ